อ้าวสิ้นสุดการรอคอยนะครับกับชุดสีออโรล่านะครับนูโวลูมิน่าโคตรเทพเลยชุดนี้นะครับสีแบบเข้ากันสุดๆนะครับ นี่จัดให้นะครับกับชุดนูโวลูมิน่านะครับสีออโรล่าทั้งเซ็ตนะครับ ก็เนื้อคู่ครับเนื้อคู่นูโวมาแล้วนะครับใครที่ซื้อคันนูโวสีม่วงไปนะครับรีบจัดเจ้า Pioneer Lumina ตัวนี้ได้เลยนะครับผมบอกได้เลยว่าเกิดมาคู่กันจริงๆนะครับ อ้าว มา เดี๋ยวเริ่มจากรอกก่อนเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าคันเบ็ดนี่ก็กระแสเดือดกันมาแล้วนะครับทุกคนน่าจะรู้จักกันดีนะครับมาเรามาเริ่มจากรอกนะครับตัวนี้เป็นเจ้ารอก Pioneer นะครับ Lumina นะครับสีเป็นออโรล่าลุงนะครับคือสี limited ออโรล่านะครับมาพร้อมกับชุดแต่งแขนคาร์บอนนะครับเบรกดาวอลูมิเนียมนะครับแล้วก็ฝาครอบตัวนี้เป็นฝาครอบแต่งนะครับตัวนี้ใส่ spool V ทรงลึกมาให้นะครับเพราะว่าทางบริษัทมองแล้วว่าชุดนี้เอาไปจัดหนักแน่นอนเรียกว่าไล่โดนะครับ เล่นของใหญ่อย่างเดียวนะครับก็จัดเป็น spool ลึกให้นะครับ เจ้ารอก Pioneer Lumina ตัวนี้นะครับ gear ratio อยู่ที่ 8.1 นะครับฉะนั้นใครที่จะเอามาปั่น butt bait ช่วงหน้าฝนนะครับตีกบขาเตะนะครับพวกหรือว่าจะเอาไปตี skipping นะครับจัดได้ด่วนๆเลยนะครับน้ำหนักตัวรอกเบานะครับอยู่ที่205กรัมเท่านั้นนะครับ นะแล้วก็มาพร้อมกับระบบหน่วงแม่เหล็กด้านนี้นะครับซึ่งทางบริษัทการันตีว่าโคตรดีนะครับดีที่สุดในของ Pioneer แล้วนะครับ เห็นว่ารอบ8รอบจี๊ดอย่างนี้นะครับรอกตัวเล็กสเปคเทพนะครับพลังเบรกอยู่ที่8กิโลนะครับฉะนั้นหายห่วงนะครับเรียกว่าหายห่วงเอาไว้ล่าของใหญ่ได้เลยนะครับนะ ตัวนี้ผมจับคู่กับคันนูโวนะครับคันนูโว2นะครับสีม่วงนะครับสีออโรล่าหรือสีไทเทนะครับ นะสีแบบเข้ากันมากอะดูดิโคตรสวยเลยผมจับแล้วผมยังชอบเลยนะครับชุดนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นคัน2ท่อนนะครับมี weight 87นะครับกับ weight 10 20นะครับก็เลือกให้เข้ากับการใช้งานนะครับสำหรับมือใหม่ผมก็แนะนำให้ซื้อ weight 87ส่วนใครที่จะไปตกไอโดนะครับหมายลบตี butt bait นะครับหมายป่าหญ้าป่าบัวนะครับจัด weight 10 20ได้เลยนะครับ blank พูดเรื่องคันนิดนึงแล้วกันนะครับเผื่อใครเพิ่งมาเปิดเจอคลิปนี้นะครับผมบอกได้เลยนะครับเจ้า Electa Japan Tackle ตัวนี้นะครับเป็นแบรนด์ Japan นะครับสเปคญี่ปุ่นนะครับ blank จะเป็น Super X Cross ทั้งเส้นนะครับแล้วก็เป็น blank ขัดด้านนะครับตามสไตล์รถสปอร์ตนะครับนะรถสปอร์ตก็จะติดสติกเกอร์ด้านนะนี่คันเบ็ดครับคันเบ็ดสไตล์สปอร์ตนะครับติด คือขัดด้านมานะครับให้ความรู้สึกแบบว่าสปอร์ตสปอร์ตนะครับโฉบเฉี่ยวนะครับ ไกด์ sic ทรง K นะครับมาพร้อมกับท้ายทรง pin bearing นะครับสีไทเทเนียม นะครับหรือสีออโรล่านะครับโอ้โหโคตรหล่อเลย ข้อสำคัญครับ resist ตัวนี้เป็น resist แต่งนะครับ ตรงนี้นี่เขาปาดมานะครับ จะเป็นเนื้อ blank เวลาเราสัมผัสนะครับ หรือว่าปลากัดเหยื่อนะครับ จะทำให้เรารู้สึกได้ไวขึ้นนะครับ แล้วก็ resist เนี่ยมันพอดีนิ้วเลยเห็นไหมครับ ผมเขี่ยเนี่ยมันพอดีเลยนะครับ ก็ชุดนี้นะครับ จัดไปที่ 3,590 บาทนะครับ รอก 1,950 นะครับ ถ้าซื้อแยกนะครับ รอก 1,950 คัน 1,490 นะครับ บวกค่าส่ง EMS ทั่วประเทศไทย 150 นะครับ จะจบอยู่ที่ 3,590 บาทนะครับ นะ เอางี้ เดี๋ยวผมแถมสาย PE ให้ 1 ม้วนนะครับ ผมแถมสาย PE 3 ให้ 1 ม้วนแล้วกันนะครับ ใครไปถึงจะได้เอาไปลุยได้ทันทีนะครับ หรือจะเอา PE 2 ก็ได้นะครับ request บอกแอดมินมาได้เลยนะครับ ว่าเอา PE 2 หรือ PE 3 นะ ผมแถมให้ 1 ม้วนมูลค่า 300 บาทนะครับ แถมให้ฟรีๆไปเลยนะครับ ไปถึงจะได้แบบ บู๊ได้เลยนะครับ ทักเข้ามาที่ Facebook Fanpage HaThaiFishing Sukhumvit 85 ได้เลยนะครับ กับชุด นูโวนะครับลูมิน่านะครับ หรือเอางี้ดีกว่า เรียกชุดอะไรดีปะ อ่ะชุดนูโวลูมิน่าแล้วกันนะครับ มันจะได้ไม่งงนะครับแถมฟรีสาย PE 3 นะครับหล่อๆไปเลยชุดนี้นะครับหล่อๆไปเลยนะครับ 3,590 บาท รวมส่งเรียบร้อยนะครับ ส่วนใครอยากได้คันท่อนเดียวนะครับ เพิ่ม 100 บาทนะครับ เพิ่มค่าท่อให้ผมหน่อย 100 บาทนะครับ เพราะคันท่อนเดียวต้องใส่ท่อนะครับ คัน 2 ท่อนผมมีกล่องนะครับ กล่องพิเศษนะครับ ฉะนั้นหายห่วงเป็นกล่องสั่งตัดพิเศษอย่างดีนะครับนะปลอดภัยแน่นอน ปลอดภัยแน่นอน เดี๋ยวไล่ให้ดูความสวยอีกหนึ่งทีนะครับ เนี่ยโคตรเทพโคตรสวย 3,590 บาทนะครับ ส่งตรงถึงหน้าบ้านแถมฟรีสาย PE ไปอีกม้วนหนึ่งโคตรคุ้มเลยครับ โคตรคุ้มเลย นะ มาแค่ซ้าย 20 ขวา 20 เท่านั้นนะครับ ฉะนั้นใครช้าหมดอดตามเคยนะครับ เดี๋ยวผมไล่ดูความสวยอีกหนึ่งรอบ นะมีเวท 87 กับ 10 20 นะครับ ถ้าสายล่าโดยตรงแนะนำให้ซื้อ 10 20 ไปเลยนะครับ ทีเดียวจบๆเลยนะครับ เนี่ยดูเด็กโหมันโคตรเข้ากันเลยนะครับ 3,590 บาทเท่านั้น นะ โอเค งั้นเดี๋ยวต้องลากันไปก่อนนะครับ ใครที่ดูมาจากทาง TikTok นะครับ จิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ จิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ แล้วก็ทักมาที่ Facebook Fanpage HaThaiFishing Sukhumvit 85 นะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับ หล่อมากชุดนี้ผมบอกตามตรงนี่ครับ โอเค งั้นเดี๋ยวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ